ครับครับ กำลังตอนนี้กำลังผ่าน หลายที่นะครับตอนนี้ ตอนนี้กำลังจะเข้าโค้งครับ ใบขับขี่ทอเจ็ดนะครับ มาแล้วครับมาแล้ว บัตร ดูนะครับความยาวความยาว เข้าโค้งเข้าโค้ง นะครับ ดูนะครับ กำลังเข้าโค้งเข้าโค้งครับ โอ้โห อลังการมากครับ รถยาวครับ ชมไปชมไป ช่วงนี้เบาๆค่อยๆค่อยๆต้อน
ไม่ทันกันอีก
ค่อยๆต้อนค่อยๆต้อน เอาไป อันนี้นะครับเข้าโค้งแล้วเข้าโค้งแล้วตอนนี้เข้าโค้งแล้ว เบาๆครับเบาๆ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
在火车
ไม่หลุดค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆค่อยๆ เข้าโค้งเข้าโค้งเข้าโค้ง ขวาครับขวา